สวัสดีครับ ผม Aroon C วันนี้เรามาพูดถึง สแลงนะครับ คำว่าสแลงเนี่ยก็คือคำหรือสำนวนที่นิยม ใช้เฉพาะกลุ่ม คือ ไม่ได้ยอมรับไปอย่างเป็นทางการหรือโดยทั่วไปนะครับ แต่ว่าจะนิยมใช้ ในเฉพาะกลุ่มอาจจะเป็นกลุ่มเล็กกลุ่มใหญ่ ก็แล้วแต่ เราก็มาดูตัวอย่างเลยนะครับ อันนี้เราอาจจะเคยได้ยิน คำว่า What's up นะ What's up แปลว่าเป็นไงบ้าง แต่ก็ยังมี อีก หลายคำนะครับ เช่น What's new What's new อันนี้ก็แปลว่าเป็นไงบ้างเหมือนกัน หรือ How are things How are things อันนี้ก็แปลว่าเป็นยังไงบ้างเหมือนกัน นะครับ ก็มีหลายคำ แต่คำอันนี้ประโยคนี้จะยาวนิดหนึ่งเป็น ประโยค สแลงเหมือนกันก็คือ How are you getting along How are you getting along นะครับ แปลว่าเป็นยังไงบ้าง ช่วงนี้คุณเป็นยังไงบ้าง นะ ส่วนคำตอบนะฮะคำตอบที่เป็นสแลงก็คือ quite well อย่างนี้เป็นต้นนะครับ แปลว่าค่อนข้างดี นะค่อนข้างดี ส่วนคำถามอีกคำหนึ่ง นะครับ Are you doing okay Are you doing okay แปลว่าคุณสบายดีไหม นะคุณสบายดีไหม ก็อย่างคำเมื่อกี้นะฮะ ถ้าเราสบายดีเราก็บอกว่า quite well quite well หรือถ้าเราไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ เราก็บอกว่า not so good not so good แปลว่า ไม่ดีมากเท่าไหร่นะครับ หรือไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะหรืออีกคำหนึ่งก็ใช้ อันนี้เราใช้บ่อย คำว่า so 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 ก็แปลว่า เรื่อยๆ หรืองั้นแหละ งั้นงั้นแหละ อะไรทำนองนี้ นะครับ ทีนี้มาดู คำอื่นๆบ้างนะครับ I feel you I feel you อันนี้แปลว่าเข้าใจ แล้วก็เห็นอกเห็นใจ ในกรณีที่ เพื่อนเนี่ย มีความทุกข์มาเล่าอะไรให้เราฟัง นะเราก็ใช้คำนี้ได้เลย I feel you แปลว่า ฉันเข้าใจเธอแล้วก็เห็นอกเห็นใจเธอ นะครับ แล้วก็คำที่คล้ายๆอีกคำหนึ่งก็คือ I get it I get it ก็แปลว่าฉันเข้าใจเธอ ฉันเข้าใจอะไรลักษณะอย่างนี้นะฮะ คำต่อมาก็ my bad my bad bad แปลว่าไม่ดีหรือเลว แต่ว่า เป็นสแลงแปลว่าความผิดของฉันเอง เป็นความผิดของฉันเอง ก็คือ my mistake นะครับ my mistake ต่อมาครับ you bet you bet อันนี้แปลว่า แน่นอนนะแน่นอนหรือยังแน่นอนนะภาษาอังกฤษอีกคำหนึ่งก็คือแปลว่า certainly certainly หรือ certainly นะครับคำต่อมาครับ same here same here นี่แปลว่า ฉันเห็นด้วย ฉันเห็นด้วย เช่น ใครเสนอความเห็นหรือความคิดความอะไรต่างๆ มาเนี่ย เราฟังดูแล้วเข้าท่าเราก็บอกว่า same here same here แปลว่าฉันเห็นด้วย หรือ I agree I agree นะครับ ต่อมาครับ อันนี้เป็นคำคล้ายๆคำอุทานด้วยนะ oh my god นะครับ oh my god อันนี้จะมีความหมายบอกถึงลักษณะของความตื่นเต้น หรือความประหลาดใจ ก็จะใช้คำนี้นะครับ ต่อมาครับ no biggie no biggie เนี่ยแปลถ้า big แปลว่าใหญ่ใช่ไหม no biggie ก็แปลว่าไม่มีปัญหานะไม่มีปัญหา หรือ no problem นะที่คนไทยชอบพูดนะครับ ตัวนี้ it's not a problem นะครับ มีคำคล้ายๆกันอีกคำหนึ่งความหมายคล้ายๆกันก็คือ no big deal no big deal นะต่อมาครับ laid back laid back laid back แปลว่า ใจเย็นๆนะหรือใจร่มๆนะภาษาวัยรุ่นเรียกว่าใจร่มๆนะครับถ้าในภาษาอังกฤษก็คือ relaxed relax หรือ calm calm แปลว่าทำใจให้ร่มๆนะฮะ sweet sweet ตัวนี้แปลว่าหวาน แต่ว่าพอเป็น slang เนี่ยมันจะแปลว่ามหัศจรรย์หรือยอดเยี่ยมอะไรทำนองนี้นะครับ ก็มีคำที่ตรงอีกคำหนึ่งก็คือ fantastic fantastic แต่ว่า slang ใช้คำว่า sweet ถ้าใครเห็นอะไรที่มันค่อนข้างที่จะมหัศจรรย์ หรือว่าการกระทำอะไรที่มันยอดเยี่ยม เราอาจจะพูดว่า wow sweet อย่างนี้ก็ได้นะครับ ต่อมาครับ chill chill ก็แปลว่าใจร่มๆเหมือนกัน แต่ว่า chill เนี่ยตัว chill เองเนี่ยแปลว่ากลัวจนรู้สึกหนาวไปเลย รู้สึกเย็นไปเลยนะ chill แต่พอมันเป็น slang แปลว่า ใจเย็นๆ relaxed นะครับ relax หรือใจร่มๆเหมือนกัน มีคำหนึ่งที่ความหมายเหมือนกันก็คือ cool cool นะครับ <coughs> ต่อมาครับ bomb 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 ตัวนี้แปลว่าระเบิด แต่พอมาเป็น slang แปลว่า ดีมากๆ หรือเยี่ยมมากๆ อันนี้นะฮะ really good นะครับ bomb ต่อมาครับ beat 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 ตัว beat เองแปลว่าใจเต้น หรือตีนะฮะแต่พอมันเป็น slang แปลว่า tired แปลว่าเหนื่อยนะฮะเหนื่อย tired ต่อมาครับ sick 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 แปลว่าดีเยี่ยม <laughs> จริงๆ sick แปลว่าป่วย แต่พอมันเป็น slang แปลว่าดีเยี่ยม หรือ awesome awesome นะครับต่อมาครับ cheesy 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 นี่แปลว่า slang แปลว่าโง่ อะไรอย่างนี้ แต่ตัว cheesy เองเนี่ยแปลว่า cheese หรือแปลว่าราคาถูกนะครับ มีอีกคำหนึ่งที่แปลว่า โง่นะครับ เป็น slang เป็น slang นะครับ ก็คือ corny corny c o r n y corny corny เนี่ยจริงๆ แปลว่าเชยหรือล้าสมัยนะครับต่อมา it sucked it sucked ตัวนี้เราจะได้ยินบ่อยในหนังนะครับ suck แปลว่าดูด it sucked ตัวนี้ slang แปลว่า ไม่ดีเลย หรือแปลว่า แย่นะครับ แย่ต่อมาครับ pig out pig out pig แปลว่า หมู out pig out แปลว่า กินจุนะครับ กินจุ ถ้าภาษาแบบบ้านเราก็คือยัดนุ่น กินเป็นยัดนุ่นเลยนะฮะ to eat a lot นะครับ pig out ต่อมาครับ screw up screw up screw นี่แปลว่า เกลียวนะเป็นตะปูเกลียวอะไรอย่างเงี้ยนะ screw up แปลว่าทำอะไรผิดนะทำอะไรผิดนะครับ to make a mistake นะครับ screw up ต่อมาครับ wrap up wrap up ตัวนี้แปลว่า เสร็จนะเสร็จทำอะไรเสร็จ เสร็จในบางสิ่งนะครับ ก็คือ to finish something นะ wrap up เอาละครับ วันนี้ก็มี slang มาให้พอสมควรนะครับ หลายคำเลยทีเดียว ก็อยากจะให้เพื่อนๆ น้องๆ นะฮะที่สนใจก็ลองฝึก แล้วก็จำเอาไว้ใช้ได้ เวลาเราพูดกับเพื่อนๆ หรือพูดกับฝรั่ง หรือได้ยินฝรั่งเขาพูดกับเรามา เราจะได้รู้ว่าอ๋อตัวนี้มันแปลว่าอะไรนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ